สวัสดีครับอาจารย์ สำหรับเอ่อถ้าเกิดเข้มมุกดามันไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย อาจารย์มองว่าเข้มฐิสานี่จะไปได้สวยไหมฮะ
ก่อนไปฟังตรงนั้น
ครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ
ครับผม
ผมมองอย่างนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์บอลใครอย่ามาว่าว่าเราทำเข้มมุกดาก็มันได้กระแสเข้มฐิสาได้กระแส
ครับ ครับ
คือแต่ผมก็ต้องชอบด้วยผมชอบทั้งสามคนนะถ้าผมไม่ชอบผมก็ไม่อยากจะทำนะแล้วคุณคิดดูผมบอกว่าผมอะไม่ได้เชียร์คือไม่ได้ถึงรังเกียจแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อินกับคู่โบมิก
อ่า ครับ ครับ
ปรากฏว่าไอ้คนนั้นมาด่าผมเลย
อ่า เอ้า
เองไม่อินก็เรื่องของเองดีเอ้าเห็นป่ะ
เออ <laughs>
คือคุณก็จะมาว่าเดี๋ยวคุณก็มาหาว่าผมมาเกาะเข้มแต่ผมชอบจริงๆไงผมจะเกาะก็ไม่ผิดเออถ้าผมไม่ชอบแล้วผมมาเกาะว่าอย่างหนึ่งแต่ทำไมผมไม่ชอบไม่ไม่ได้อินกับมิกโบแล้วทำไมผมทำแฟนคลับขอไหมไง
อ่า อืม อืม
หรือถ้าแฟนคลับไม่ขอคุณเห็นผมทำว่าผมไม่ได้ทำเห็นป่ะ
เออ
แต่แฟนคลับขอผมก็ทำ
เออเออ
นะแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกผมจะทำคู่แบบนี้แต่แน่นอนถ้ายอดไม่มาผมก็จะหยุดทำ
อ่า
แต่ถ้ายอดมาผมก็ยังทำเนื่องจากผมอินด้วยชอบด้วยแล้วก็ได้กระแสด้วยผมก็ทำควบคู่กันไป
ครับ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
อ่ะผมมองอย่างนี้ครับคือผมอาจจะพูดเหมือนจะซ้ำนะแต่จริงไม่ซ้ำเพราะประเด็นหลักมันไม่เหมือนกันแต่รายละเอียดมันอาจจะมีบางส่วนที่ซ้ำกัน
ครับ ครับ ครับ
นะ
ครับ
ผมพาดหัวว่าไงครับ
ครับ
เข้มฐิสาความรักเป็นเรื่องสวยงาม
อ่า
ไม่ต้องกังวลเรื่องศักดิ์ศรีหรือใครจีบก่อน
ยังไงฮะอาจารย์
อบอลมองไงครับ
ก็เห็นด้วยนะ
เออ
ความรักมันสวยงามอยู่แล้ว คือในยุคนี้
ด้านด้านได้ไอ้คนโอเคโอเค
ได้ได้อะไรหมดอ่ะ
อ่ะอ่ะยังไงยังไง
คือในยุคนี้ใครจีบก่อนก็ได้
เออ
คุณรักกันจริงก็ก็พอแล้ว
ใช่นะแฟนคลับชอบมาบอกเข้มชอบฐิสาอยู่ข้างเดียวผมก็ถามแล้วข้างเดียวแล้วยังไงอ่ะ
เออ
เออข้างเดียวก็ไม่เป็นไรอ่ะผมใจรักอ่ะ
เออ
เออความรักมันผิดนะ
อืม ไม่ผิดนะ
เขาจะบ้าคุณก็ชอบไปจินตนาการโอ้ชอบอยู่ข้างเดียวมึงแบบอะไรมองเครื่องบินหมามองเครื่องบินหรืออะไรไม่เกี่ยวอ่ะ
โอ้แรงว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เขาไม่ได้พูดแต่ผมแค่พูดว่าคนชอบไปคิดเรื่องศักดิ์ศรีเยอะไงคือผมไม่เห็นเกี่ยวเลยผมคิดว่าการที่เราชอบใครแล้วคนมันเป็นเรื่องดีป่ะดีกว่าเกลียดป่ะรักก็ดีกว่าเกลียดป่ะเออแต่
อืม เออ ดี เออ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด
ถ้าชอบแล้วไปทำลุ่มล่ามกับเขาอ่ะ
เอองั้นไม่ดี
เออใช่ไหมแต่เข้มมันไม่เคยทำลุ่มล่ามจีบเลยไม่กล้าจีบเลย
เออ เออ ใช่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 
เออ อ่ะต่อมาเข้มไปจีบมุกดาคือตอนนั้นจีบฐิสาอยู่ไปจีบมุกดาถือว่าลังเลผมก็ตอบไปหลายๆคลิปแล้วก็มันจีบไม่ได้อ่ะ
ไปย้อนกลับไปดูเลย
เออก็มันจีบเออย้อนกลับไปดูจีบไม่ได้อ่ะ
จีบไม่ได้ก็ไปจีบคนใหม่ดิ
แล้วพอดีกระแสมาเออแต่ไม่ได้หมายความว่าเทพโลเลไง
เออ
เอางี้ถ้าถ้าฐิสามีใจให้เราเข้มไปนั่นเออค่อยว่าไปไง
เออ แต่นี่พี่สาวไม่มีใจ
เข้าใจป่ะ เออไม่ไม่แน่ไม่แน่ผมว่าว่าฐิสาแหมจะไม่อยากจะวิจารณ์เยอะแต่ว่าฐิสาอาจจะแบบคิดเยอะหรือว่า
อืม
โอเคอาจจะไม่มีใจก็ได้แต่ก็อาจจะคิดเยอะนะเราไม่รู้หรอกจนกว่าเข้มจะได้ลอง
อืม
นะครับ
ได้ลองจีบนะ
เออแต่เข้มไม่กล้าไงไม่รู้จะไปเริ่มยังไงแต่ผมมองว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
เชียร์เลย
ที่ ผมเจ็บปวดกับมุกดาผมขอคำปรึกษาพี่ได้ไหม เออแต่ฐิสาก็น่าจะรู้ทันแต่เนื่องจากความสงสารหรืออะไรก็อาจจะเป็นไปได้แต่แต่ผมบอกไว้เลยนะเข้มมันขี้อายขี้กลัว
ครับ ครับ
เพราะงั้นเนี่ยถ้าแฟนคลับไม่ไม่บิวอ่ะมันก็คงไม่กล้ากลับไป
อืม
หาฐิสาเพราะงั้นนะแฟนคลับต้องบิวนะคุณบิ๊กซีรัตนาและอีกหลายๆคนนะ
อ่า
อ่ะมาประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับ
ครับ
เข้มกลับมาจีบฐิสาทำให้เธอเสียศักดิ์ศรีเนี่ยประมาณเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามีคนเมนจริงๆหรือว่าส่งประมาณเนี้ยผมว่าทำไมต้องสนใจ
อืม อืม
ฐิสาก็ไม่ต้องสนใจแต่ผู้หญิงที่คิดเยอะไง
อ่า
ฐิสาอย่าไปคิดเยอะ
อ่า
คือเข้มจะจีบคือสมมุติว่าถ้าเกิดเข้มมาจีบใช่ไหมฐิสาก็แค่คิดว่าชอบหรือไม่ชอบให้โอกาสไม่ให้โอกาส
แค่นั้น
แต่ไม่แต่ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยเขาผิดหวังจากมุกดาแล้วมากลับมาหาเราแล้วทำไมไม่คิดบ้างอะแล้วตอนแรก
อืม
เขาผิดหวังจากเราแล้วไปหามุกดา
อืม
ถูกป่ะก็มันก็ไม่ต้องไปคิดย้อนไปย้อนมาขนาดนั้นไง
อืมอืมอืม
อ๋อเข้าใจไหมว่ายุคปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องไปย้อนอะไรเยอะไม่ต้องไปคิดหน้าคิดหลังเยอะเอาเป็นว่าถ้าสมมติเข้มมาจีบดูแล้วคนนี้จริงใจไหมรักเราจริงไหมพร้อมจะสร้างอนาคตร่วมกันไหมถ้าพร้อมก็จบเรื่องอายุก็ไม่ต้องกังวล
ครับ อืม อืม ครับ
ฐิสาไม่ต้องกังวลเพราะฐิสาสวยอยู่แล้วแล้วฐิสาก็หน้าเด็กนะต่อให้สมมุติว่าอายุจะเยอะขึ้นก็ฉีดโบท็อกซ์หรืออะไรก็ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสแล้วผมว่าสิเข้มเนี่ยมันไม่รู้นะสไตล์เข้มน่าจะชอบผู้หญิงที่อายุเยอะกว่า
อืม อืม
ไม่รู้นะอันนี้อันนี้นี่ผมมองเอง
อืม
คุณบิ๊กศรีรัตนาหรือใครที่คิดเหมือนผม
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็เขียนมา
เห็นด้วยไหมครับปีหนึ่งนะผมว่าเข้มอ่ะมันเออไม่รู้อะคือเอาเป็นว่า
เออ ชอบผู้หญิงที่แบบอายุมากกว่า
เออ เออดูแลกัน
เอาจริงอ่ะสเปคอ่ะ
เออดูแลกันเข้มมาชอบหมด
เออดูทรงแล้วมันน่าจะไปในทางเนี้ย
ดูแลกัน เออแล้วผมผมผมแอบคิดนะ
เออ
เผลอๆนะ
เออ
ถ้าเข้มมาจีบฐิสาจริงจังนะมุกดามาช่วยเชียร์อีก
เออ
เออแต่นั่นแหละแต่แฟนคลับก็คงจะทำใจไม่ได้ไงคือแฟนคลับก็จะคิดเยอะไงโอ้นี่ทำไมแล้วมุกดาไม่ไม่ชอบแล้วแต่ไม่แล้วแล้วเหมือนก็ชอบมองเป็นศัตรูไงคือแบบเฮ้ยคือสมมุติถ้าเกิดเป็นผมนะถ้าผมเชียร์เข้มมุกดาอยู่ใช่ไหมแล้วแล้วเกิดเข้มมาจีบฐิสาผมจะมองไงนะผมก็จะมองว่าอ่ะก็ดีถ้าเขาไม่คู่กันก็ให้เข้มได้มีแฟนไปส่วนมุกดาก็จะได้ว่างไม่ต้องมาติดกระแสหรือก็จะได้ไปกับคนอื่น
อืม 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 อืมอืม
นะเช่นเดียวกัน
อืม
ถ้าผมเป็นแฟนคลับเข้มฐิสานะผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดจีบกันไม่ติดก็ไปจีบมุกดาสมมติสมมติตอนก่อนหน้านี้นะ
อืม ครับ
เออคือแบบผมมีความสุขที่จะได้เห็นคนที่ผมรักเขามีความรักที่ดี
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นไงการที่เขาไม่ได้คู่กับคนนี้เขาก็อาจจะไปคู่คนอื่น
ครับ ครับ ครับ
นะขอแต่เพียงความรักมันเป็นสิ่งดีๆ
ครับ ครับความรักเป็นสิ่งสิ่งสวยงามอยู่แล้วครับ
นั่นแหละ ก็ใช่ไง
รักไม่ได้ผิดแต่คนที่รักไม่เป็นเนี่ยแหละคือคนผิด
แล้วทำยังไงครับเข้มถึงจะรักเป็น
ฮะ เข้มก็ต้องลองรักครับผม
ลองรักรักจีบใครดีครับ
ก็ถ้าจังหวะนี้ต้องจีบฐิสาครับเพราะมุกดาเขาปฏิเสธไปแล้วครับ
เฮ้ย คุณจะโยนของที่อย่างนี้มาให้ ฐิสาเหรอ
เฮ้ยเขารักจริงนะจริงๆเขาเออเผลอเข้มเข้มก็ชอบที่สามแต่แรกด้วย
ใช่ถูกเนี่ยคุณพูดถูก
นั่นแหละ เออ
ไม่หรอกแล้วผมว่ามันไม่ใช่ของเหลือหรืออะไรแบบนี้อย่าไปคิดแบบนั้นไง
อ่า
มันจะเป็นของเหลือได้ยังไงอะ
เออ
คือแม้แต่ของลดราคาเวลาคุณไปซื้อของลดราคามันก็มีเกรดดีๆเยอะแยะ
อืม เออใช่
ทำไมคุณจะชอบไปตีความแบบนี้แล้วผมว่าคนเนี่ยนะยังไงก็เป็นศักดิ์ศรีความเป็นคน
ใช่ ครับ
คุณไปตีความว่าของเหลือไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นะครับผมเชื่อว่าถ้าฐิสาเปิดใจเข้มนะคุณจะได้พบสิ่งดีๆผมพูดเลยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
กล่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ